สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ก็มีงานบุญนะพี่น้องเด้อ
งานผูกแขน แม่หมอนสิเอาผัว
เออ
กำลังจีบอยู่ แม่หมอนเราสิได้ผัวแล้ว
เอา สรุปแล้วแม่หรือลูกเลย <laughs> เว้าหยอก เว้าหยอกซะแล้วพี่น้อง เออ เอา วันนี้เฮากะว่าเพียงแต่ว่าตลกไปสิพี่น้อง มา วันนี้ก็เฮ็ดหยังละบัดนี้ สิซั่วไก่เนาะ
แม่น
โอเค ทางนางอ้นแล้วก็เลือดแปลงเป็ดแล้วนะ ตามสไตล์พี่น้อง ผู้สาวครับ
เลือดแปลงมันตอนใหญ่โตเลยค่ะ
โอ้ เลือดแปลงนะพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง วันนี้ถึงขั้นใดแล้วเมียน ขั้นแกะซี้น
มอบให้แม่ครัวมนเพิ่น
เออ แม่ครัวมนเลยเนาะ เขาเป็นแผนกเบิ่ง <laughs> พี่น้อง
ไก่สองโตหนึ่ง
ไก่สองโต
มันฮ้อน
เออ โอเค สี
สองโตก็ยังมีหนึ่ง
แล้วบ่มินบัดนี้
แล้วแล้วเฮ้ย
เบิ่งพี่น้อง ฝีมืออ้นใหญ่
มันอ้นใหญ่
เบิดโต คักขนาดเลย สามเสี่ยว เอา วันนี้ของทางคุณของน้ำมนต์เมนูอีหยังบัดนี้
ซั่ว
เออ ซั่วไก่พี่น้อง เอา
ซั่วคนบ่ได้ มันแซ่บ
มึงเคยกินบ่
ซั่วคนกับ ซั่วคนก็หลายคนเด้อ
เคยกินแต่ผัวเนาะ
บ่ มันก็หลายคนเนี่ย ทางนอกก็เรียกเอา <laughs> น้ำมนต์
ขออนุญาตนะพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลย
เห็นบ่พี่น้อง บ่เล่นบ่ม่วน เออ
อย่า บ่ได้กินโดนแหละ
สินค้าใหม่เลือกแล้ว แล้วแต่เราจะเอายังไง
เลือกก่อน เลือกก่อน
เออ
เลือกก่อน เดี๋ยวเปิด
แม่น ซื้อผ้าต้องเลือกก่อนบ่มิน
เอ้า เพิ่นให้โอกาสอะเด้
เออ
เลือกได้ปาดนี่
แม่น
หายากเด้อโอกาสบัดนี้เด้อ
แม่น
แกบ่เก่งแท้บ่ได้ ใช่ แท้บ่ได้เด้อ
เอาพี่น้อง น้ำมนต์แล้วก็ซั่วไก่เราไปเว้าม่วนกัน น้ำมนต์แล้วก็บริการแขกเราอยู่เด้อพี่น้อง
จักแหละ เอาไว้อยู่นี่ จานหนึ่งให้เพิ่น
โอ้ เอาไปเพิ่นรถน้องล่ะ
เอาไว้จานเดียว
เอ้ย โอ้ย ขอบใจหลาย มื้อนี้มนต์ เพิ่นพอกินอยู่บ่ เอาไว้อ้ายเพิ่นนั่นพี่น้อง
น้องใครเขาของน้ำ มีคนเขา
ห้องเรียบร้อย
พนะอยู่ในโต๊ะ มึงก็ล้างมาใส่จานเร็วๆ
เดือดเอาไปกินครับเนี่ย เอามาพี่น้อง
เพิ่นก็บอกไปยัง
เอา ในการให้ ได้เอาให้ เอาไปรถไปจานไหน
บ่มีกะปิกะปะเนาะ บ่ได้ซื้อ
ข้างนอก
บ่ได้มีข้างนอกก็ได้ หมวกให้บ่สู เอาพี่น้องมาสบายดีเด้อ
แซ่บดี ป้านัวไปนัว
เอา
สุดเย็ดเลย นัวยังเลย
นัวรสดี
เก็บหนาทางนี้รูปหนาวครับ
แซ่บดีพี่น้อง ซั่วไก่ ซั่วไก่ตะมน ซั่วเลือดแปลงตะอ้น นางมากับไผ
เดี๋ยวมันนะ มา มาพี่น้องกินข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วนะ
สบายดีพี่น้อง
เอาปกอันนั้น เอาปกก้าง
ก้างไว้เนี่ย ลุงน้อยไปใส่ย่ำมันทีเนาะ
เอาเบิ่งจักหน่อย
ไอ้น้อย ไอ้น้อย เลือดแปลงมาแม่
อะไรอะ ไอ้อันนี้เด้ มันอะไรก็ได้ กินมึงดู โอ้ แซ่บเลย มันบ่กล้ามากินแล้วมันก็แซ่บ
บ่มีกะปิ บ่มีหมกอันนั้น พริกกัด
นี่เลยนะ มีอะไรขายเนี่ยแทนมะเขือ
อันอยู่บ้านน้อยเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเอาหัวจิงไข่ยองใส่เลือดมันนั่น
ไม่กินหัวจิงไข่เขาต้มมานั่นมัน เพิ่นเฮ็ด
มันยองใส่ มันก็จะหอมไปอยู่
แซ่บๆ ซั่วไก่
โอ้ สิไอเลยพี่น้อง
จกมือเขาน่ะ ใส่นางน่ะ
มันนั่งอยู่เนาะ
เอาไปโอน
มันบ่ทันกล้ามซ้ำนะ
มันกล้ามซ้ำมันก็แซ่บ
บ่มีกะปิบ่นกะปิเบิดบ่
พิสูจน์บ่ คน
พิสูจน์บ่
บ่ บ่ผิดดอก แต่ว่ามันสิกล้ามซ่า เพราะแต่ว่าอันเราปรุงเลือดต่างหาก เองเป็นคนนั้น
บ่นั่นแหละสะ
สองคนนี่
ปรุงเลือดนะ
เนี่ยบ่กินบ่คนเดียว
เออ มันสองคนนี่ มืดอีหลีเนาะ
เออ
ลงมาขอในไข่
ฮะ จังกะว่าหยัง
โอ้ บ่ได้จกให้
มาแม่อีก มานะ
ไปบ่
เข้ามาเฮ้ย มึงเอาข้าวเหนียวไป นัดผมจอยเข้ามา
ยัง
เอาได้เบิ่งกล้องก่อน มันยังมืดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปบ่มาแรงนะ
สบายดีพี่น้อง FC ทั้งหลาย
เออ
ไปบ่มาแรง อ้าว มึงว่าสิไปสวรรค์นำกู
โอ้ย อีกแล้ว
อีกอันเนี้ย
หนักกับหนัก
จังหวะเนี่ยได้
กูเลยสิตายจริงๆ เลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
มึงออกเอง
เออ ทางนั้นไป
จักโมงมึงจะไปเนาะ ทางใด
ไปทางมึงมาเลยเนาะ โอเค ต้องมา
เบิ่งก็ได้อันเดี๋ยวมอไซค์ฮอนด้าบ่ได้
ซื้อบังคลามมาฝากคุณนะเด้อ ขึ้นบ่ บังคลามแซ่บๆ มันเตาอบเลย
เออ เตาอบ เตา
คือว่าแม่อยู่กำ
แม่
เหงื่อออกไหมพี่น้อง
เออ
มันมีกะปิบ่เลย
เหงื่อออกเลยมีบ่
บ่ออกยังไงเนาะ เบิ่งเสื้อแขนยาว
ไปต้องเสื้อแขนยาวเนาะ
สองโตพี่น้อง คิว
ขาวได้อยากขาว
เดี๋ยวไปหาผู้บ่าวหน้าเสือกับบ่แก้เอ้ย เสือกับบ่มี ไปหามึง เอาหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อ
นางจอกเราบ่ได้อึดผู้บ่าว
ข่อยนี่บ่มีนี่ ข่อยนี่บ่มีพี่น้องเอ้ย เหงาอยู่ ตั้งแต่กูไปหลิ้นมาเมื่อคืนนี่แหละ กูบ่ม่วนนะ มึงฮู้บ่
โอ้โห แล้วนะ หน้าใจหน้าบูดอยู่
สร้างเป็น
เขามีคู่มีของ
เอ้า มื้อใดก็ไปผู้เดียว แต่โกมันก็มีคู่ ไปนั่งข้างหมู่แล้ว
หาให้แล้วมันกูหาง่าย
หักข้างมือม่วนก็ม่วน เมื่อคืนนี่บ่ม่วนแฮงอีหลี
กูไปต่อทันเมื่อคืนเนาะ
หมานปากนิ่ง
เอ้า คือว่าอยู่ค่อย
อยู่ค่อยก็มาแว่เลย อยู่ค่อยก็มาแล้วก็เมือเลย
คนหลายบ่อยู่ฝั่ง
กำลังแหล่งมา ไปดูออกแล้ว
เล็กน้อย
นี่มันรุ่นจะอยู่พันกับนี่คือกัน
หนาว หนาวไปแบบโสดๆ มันแบบนี้นะ แมวมองเนี่ย
จะหันไปก็ยังมีแมวมองอยู่ได้ล่ะ เนาะ มีอยู่ได้ล่ะ
เก่าแล้วค่ะ เป็นไง
มันเก่าก็โอเค เอาไปก็สาวอ้น แล้วก็อีมิ้นเหมือนน่ะ สามคนที่กูไป ม่วนขนาดเลยมื้อน่ะ
เย็กเลยกูม่วน
ม่วนสุดเย็กเลยมื้อน่ะ
มาต่อหันบักวิน
มื้อที่กูถ่ายรูปลงน่ะดิ
ตั้งแต่มาหลิ้น ตั้งแต่เคยมาหลิ้นมา มื้อน่ะม่วนที่สุดเลยพี่น้อง
ไปสามคนเนาะ
เป็นไรคือม่วน
บ่ฮู้คือกันเลย
บ่มีผู้บ่าวแบบว่าบ่เอาไผมานะ
สามคนแซกัน
แซกัน
ความรู้สึก ความรู้สึกมันม่วน
แบบบ่ได้สนใจไผให้ม่วน
เออ
อยู่ว่าได้มาพ้อผู้บ่าวน้อย
บ่
ผู้บ่าวหาบ่ยาก มีแต่คนในไข่เนาะ
แม่นความไอ้เพชร บ่ได้ยากกับผู้บ่าวนั่น
นางจอกแล้วก็งาม บ่ได้หายาก
ผู้บ่าวถ้าอยากได้นะ แต่ว่า
แบบมันบ่เข้ากับเฮาเด้
มันบ่เข้าสเปค
มันก็บ่แม่นสเปคเฮา เฮาก็บ่ได้ลม
อ๋อ
สูพันมักแบบใด
ไปสามสาวกินพี่น้องไป
สูพันมักแบบใด
เออ จังได๋ก็โอเคแน่ แล้วมึงก็ควงกับบ่เนาะ บ่น้อยหน้าไปก็ยังไคอยู่เนาะ ไอ้เพชรเนาะ
นางมินเนาะ
ขี้ไล่
ผู้ดี หาบ่ยาก
ปัญหาขอแต่
มีแต่ว่าเรียกคนที่มิน
ว่ามันสู้อะไร
กล้ามแล้ว
จักมันดอก หมู่เว้าฟังกับฟังไปพี่น้อง
มันก็ม่วน มันม่วนคนละแบบพี่น้องเอ้ย
กล้ามเลยบ่เฮ้ย
ม่วนคนละแบบ
บ่มีหมากพริก บ่มีกะปิ แล่นออกไปซื้อกะปิเอามากัด
ชีวิตเฮามันก็ส่ำนี้
ไอ้น้อยมันแม่นกินเลือดแปลง ไปซื้อกะปิไหม บ่มีกะปิ อาหารนี่เค็มมีบ่
คนดีๆ หามันหายาก ต้องหาดนๆ เพิ่นว่าคั่น อย่าฟ้าว ทุกอย่างคือบทเรียนเลยเนาะ
นี่แหละเขาว่าผมมาด่า
ตีนมันขึ้นผมเลย
งามค่ะอีหลีเนาะ
ไปซื้อกะเปียกมาส่ง
อันนี้มันอันบ่ได้เฮ็ดเลยบ่รู้
มึงอะมาแต่ไส
มาแต่นา
มึงไปเฮ็ดหยังนะ
ลูกสองที่นี่
ซื้อน้ำก้อนเป๊ปซี่มาส่งให้
ไปยังเจ้าเขา
อ้ายไปตัดฟืน เฮ็ดถ่าน
เขาสิเกี่ยวนะ
นั่นก็ไปเกี่ยว
2 ปีแล้วมึงได้กินข้าวมึง
บักหลากูว่า
2 ปีมึงบ่ได้เกี่ยวข้าวตะโก
ไม่ได้เกี่ยว
เออ มึงมา ไปหนึ่ง ไปหนึ่งก็ยังใคร อีห่านก็ว่าสิไปนำสกู บัดสุดท้าย
ผู้ค้ายังมา ผู้ค้ายังมา
มึงจะให้กูไปเกี่ยวซอยมึงบ่ มึงจะให้กูกินข้าวค่ะ
กูไปกะอย่าไปไหนไม่ได้คณะกันได้
ป้าต้องไปเป็นกำลังใจว่ะ
กำลังใจ เออ เอา ปีนี้ละกูจะไปเผามึง
เออ บ่เกี่ยวกะอย่า ไปนั่งหมู่กูนั่งอยู่หั่น
กูจะเอาหมูไปตำมึงกิน
ไปสิไปพี่แจ๊ค คือนางงามนี่ก็ไปหนึ่ง เออ กูสิไปหนึ่ง ฟาดไปว่า เขามาส่งลูกบกเมือเลย
อ๋อ ได้เหรอ มีอะไรจ้ะ
เขาใหม่
แบบว่าเขาไปกินมื้อน่ะม่วนนี่เนาะ ป้า กูก็บ่เคยม่วนจักเทื่อมื้อนะฮะ ไปแต่เทื่อกะอย่า บ่เคยม่วนแบบว่า
อยู่ไส อยู่ไส อยู่ร้าน
บ่อนเก่า
บ่อนเก่า
หล่อมาก หามาวินเนาะ
คนหลายบ่
คนหลายแต่ว่า
เบียร์แพงบ่
บ่ได้แพง ไปกูสามคนไปแล้วกะ
กูจ่ายอยู่บ่อนเก่าหั่น ชวนมาจ่ายหั่นบักวิน
มาจ่ายอยู่หั่นบักวิน แบบแซ่กัน
มันจะขวด
เมื่อไหร่เมื่อจะขวด
อันห้าหกกว่า
บ่ 200,000 ปลายมึงจ่ายอยู่บ่อนเก่า ที่กูไปจ่ายอยู่หั่นก็ 200,000 ปลายคือกัน เกือบ 500,000 พู้น
กูจะไปคู่มื้อเนาะ
ไปแล้วลูกใหญ่เลยแล้ว สนใจแล้ว
ใหญ่เลย ผู้หนึ่งก็บวช ผู้หนึ่งก็ โอ้ย 10 ปีเลย
ปล่อยมันออกกลาง
เป็นสาวอีกเทื่อหนึ่งเลยเนาะ
ยังก็ได้ลูกเขยไผ
ได้ลูกไผ่แล้ว ได้ลูกไผ่แล้ว สองไผ่พู้น
อีนิวิตแล้วมันอ่ะ
นี่แล้ว ผู้หนึ่งก็ 13 ปีบวช ผู้หนึ่งก็ 10 ปีเลย เดี๋ยว
กูกับอีมินน่ะยังยากอยู่
เลิกกันเลย
อยู่นำแม่เฒ่าแล้วก็แล้ว
ก็ยังใช้อยู่แม่เฒ่าเอาให้
นี่ก็ไปบุญสู่เฮือนนำแม่เฒ่า
เอาแม่เฒ่าก็ด่าคือกัน
แม่เอาเงินให้ 400,000
กูก็บ่ยากหรอก กูเฒ่ากูอยากไป กูไว้นำผัวกู
เออ สบาย ไป
บ่ได้ ผัวกูเรามันสิมักไปเที่ยวไปเล่น มันอยู่กับลูก
ไปลำวงนะ บ่ได้โทรแล้ว ไปโทรหาเรา
ลำวงจ้ะ มึงได้
เอ้า กันลำวงอยู่แคมป์คลองแล้วเขาเปิดบุญนะ
กูสิใส่เกิบคัตซูและกระโปรงแล้วกูขึ้นมาขึ้นมา คืออยู่บ่แหละ ฮะ
น้องสาวกูถ่ายอยู่คนเดียว
มันส่งค่าสั่นอยู่เดียว
เขาก็กินเบาๆก่อน ใจจะสองสามขวดเนาะ เขามากันว่ากัน
เอา โอเคพี่น้อง ไว้ส่ำนี้เนาะ จอกเนาะ
บ๊ายบาย
บาย